โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมวันนี้กับ GetterKungZaZa Channel นะครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่ในบ้านของยูทูบเบอร์ชื่อแซคซ่านิวเกมนะครับผมวันนี้จะมาบุกบ้านเขากันนะ ตัดผมมาแล้วนะฮะ ก็วันนี้ใช้กล้องมือถือถ่ายนะถ้าโอเคยังไงหรือไม่โอเคก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผม ไป <laughs> จะมืดนิดนึงนะคะเพราะไม่ได้เปิดไฟ ทนก่อนนะ คนส่งพิซซ่าครับ เจ๊
วันนี้เล่น Free Fire กับเพื่อนอยู่ เฮ้ยแป๊บนึง
ตอนนี้ ยูทูบเบอร์เราได้ติดเกมเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไหวเปล่า ไหวเปล่าเฮ้ยมันมาแล้ว
ดูฮะดู
เปล่า
คนเล่นเกม
เฮ้ยไหวเปล่าไม่ไหวแล้ว ตายเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเปล่าช่วยเปล่า
เพื่อนอยู่
นะครับ
เพื่อนไหว
ก็วันนี้อยู่ในบ้านของซักซ่านิวเกมเรียบร้อยแล้วนะผม
ตายแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแตกทีม
ก็เราจะพาไปดูกรงของสัตว์เลี้ยงของซักซ่านิวเกมกันนะข้าวหอม แต่ตอนนี้ข้าวหอมไปอาบน้ำนะผม มืดตื้อๆเลย เดี๋ยวหาสวิตช์ไฟก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่เหรอ ไม่ใช่ อ่ะใช่ตรงนี้ นี่ฮะกรงข้าวหอม มือข้าวหอมไม่อยู่เสียใจ เสียใจจริงๆ ก็นะฮะวันนี้ก็ เดี๋ยว ทำอะไรดีบุกบ้านยูทูบเบอร์แค่นี้ เราจะสัมภาษณ์เขาไม่ได้เลยว่าเขาเล่นเกมอยู่นะฮะ กลัวเขาแบบไม่ทำอะไรเนี่ยตายเลยตายเลย แล้วก็วันนี้ตัดผมเรียบร้อยฮะก็ นะครับข้างบนก็จะมีสัตว์เลี้ยงมากมายนะครับผม ก็วันนี้ก็อาจจะมีแค่นี้จริงๆนะ เหมือนคลิปที่แซกมาบ้าน ไปเข้าห้องกัน
เอา MK ไป MK อยากกินเลย
อันนึง
หมาหมู
อะไรหมาโม ดูครับท่านผู้ชม
ปล่อยปล่อยปล่อยเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งแตกไป เรียบร้อย
สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> มาตั้งนานไม่หวัดดี นะครับ
มันมาแล้วอยู่นี่อุ้ย
ตรงนี้ค่อยแสงสว่างมากหน่อย
ยัง
ตรงนี้นะ
เก็บ
ตรงที่แซซ่าเล่นเกมอยู่ก็คือ
โอ้โห
ที่เปิดตัวของ GetterKungZaZa Channel นะครับผม นะครับ
เย้โอ้โหเรียบร้อย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ปีนขามาทำไมอ่ะ
เพราะตอนนี้เสียงดังมาก ดังจริงๆนะพี่น้อง
โอ้ไม
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราขอจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ
่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรานะครับผม จากเรานะครับผม แล้วก็จะมีแค่เกม Free Fire ด้วยนะครับผมอาจจะ
MP กำเนิดไอ M8 ก็กำเนิดเหมือนกัน
บ๊ายบาย เออ
เนี่ยปืนในตำนาน
นี่ล้อเล่นยังไม่ไปหรอก อันนี้ของจริง บ๊ายบาย
ไปมันอยู่ไหน
เอ้า <laughs> ปิดคลิปไม่ได้ อ๋อ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน อันเบอร์สองอันเมื่อกี้เล่น
เออ
บ๊ายบาย
มือเวลาไหน
ปิดคลิปไม่ได้แล้ว